สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่รับชมอยู่ในขณะนี้ค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ Hello Good evening everyone สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ ตอนนี้พ่อกี้จะบังพาพี่หม่ำนะคะ ไป อาบน้ำนะคะ อาบน้ำแล้วจะพาเดินตอนเย็นๆอีกรอบนะคะ ตอนเช้าเดินไปแล้วรอบนึงนะคะเนี่ยจะเป็นตอนเย็นนะคะ พอดีพี่หม่ำของเรามัดไว้ที่ป่านะคะ อากาศสดชื่นนะคะ มีร่มไม้ให้ช้างดูทุกเชือกเลยนะคะ โน้นนะคะ พี่หม่ำอยู่ทางโน้นนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตซูมให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ พี่หม่ำของเรา อยู่ในป่านะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมัดไว้นะคะ เพราะว่าน้องหายตกมันแล้วนะคะ นี่พ่อกำลังจะพามานะคะ ส่งเสียง ขออนุญาตนะคะ ตั้งกล้องนะคะ อันนี้กำลังจะพาเดินมาแล้วนะคะ เสียบดะ เดี๋ยวจะไปเปิดน้ำให้พี่หม่ำอาบก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้ก็พาพี่หม่ำมาอาบน้ำแล้วนะคะ โอ้เล่นดินเยอะเลยนะคะ วันนี้ให้พี่หม่ำกินน้ำก่อนนะคะ กินเสร็จแล้วก็จะได้อาบน้ำนะคะ วันนี้ไปผูกไว้ที่ป่านะคะ พาพี่หม่ำอาบน้ำ ดูหุ่นอย่างเท่เลยนะคะ กล้ามเป็นมัดๆเลยนะคะ ท่ากินน้ำนะคะ <laughs> เอ๊ะหน้าตาคล้ายๆใบบุญ <laughs> ดูท่ายืนอย่างนี้เงียบเลยนะคะ ยืนกินน้ำ เพิ่งหายตกมันนะคะแม่ๆจ๋า พี่หม่ำของเราเพิ่งหายจะตกมันได้2 วันแล้วนะคะ พาออกเดินทุกวันนะคะ สูงขึ้นเยอะเลยนะคะ แขนขาจะสูงขึ้นมากเลยนะคะ
นอนลง ลมลง ลมลงนอนลง ลมลง นอนลง ลมลงนอนลง ลมลงลมลง ลมลงนอนลง นอนลงนอนล ลง ลงดิ อ๋อ เออ
<laughs> แต่ว่านอนสอนง่ายนะคะ นอนลงอาบน้ำ
อ๋อนี่เนาะ โอ้
มามครับ จักรจี้จักรจี้จักรจี้เหลือเกิน ดูท่านั่งอาบน้ำนะคะ ถูกใจมากเลยนะคะพ็อกกี้อาบน้ำให้นะคะ
เอ๊ะ no no
ดุกดิกดุกดิกมันไม่ฟุ้นเลย นอนเฉยๆลูกอาบน้ำก่อนครับ
no ตลอดนะ สบายใหม่เลยนะ อ๋อ no อ๋อ นี่เนาะ ดู ดูดู อ๋อ บนดูไอ้ข้างสูง สูงบนสูงบนสูงบน เห็นไหมสูง อ๋อสูงบน สูงบนสูง อ๋อนิ่ง เอาลุกขึ้น ลุก ถอย ถอยถอยถอยตูถอยถอย ถอยตูถอยถอย เรียนเลย
นี่มาอาบน้ำให้พี่หม่ำด้วยกันนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าอาบน้ำเย็นๆนะคะ ให้สดชื่นนะคะ
ถอยมาถอยมา
จะไปอย่างเดียวเลยนะคะขี้เกียจอาบน้ำเหมือนกันนะคะฝากติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ขอบพระคุณ FC ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมคลิปของเราค่ะ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆจ้า อันนี้พี่หม่ำอาบน้ำเย็นสบายเลยนะคะ อาบเสร็จก็จะพาเดินออกกำลังกายเล่นกันนะคะ เย็นไหมพี่หม่ำเย็นไหมครับ
ครับเนี่ย ครับสวยครับเบ๊ไปครับสวยั
เย็นไหมคร บ
ครับเสียงดัง
ครับ
เสียงไป
ครับผม
เสียงไป ครับสวยเสียงขาสวยครับ สูงบนสูงเสียง เสียง action สวยครับ สูง
Action action สวยสวย
สูงบนสูงสูง action สวย
เก็บภาพด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า
อ้าว
ภาพสวยๆพี่หม่ำโชว์แล้วนะคะ ตอนนี้ ทุกรูปแบบนะคะ
เรียน
ค่ะตอนขอจบคลิปพี่หม่ำอาบน้ำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you here again, please. Bye bye. สวัสดีค่ะ